สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Dog Soldiers เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารหน่วยหนึ่งที่ถูกส่งไปฝึกซ้อมที่สกอตแลนด์ซึ่งการฝึกในช่วงแรกก็เป็นไปด้วยดีจนกระทั่งพวกเขาเจอกับที่ตั้งทหารกลุ่มหนึ่งที่ถูกโจมตีในเวลาต่อมาพวกเขาก็ต้องเจอกับฝูงมนุษย์หมาป่าที่จ้องจะมาเอาชีวิตพวกเขาทำให้ทหารกลุ่มนี้ต้องงัดทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่หนุ่มสาวสองคนที่ได้มาตั้งแคมป์ในป่าที่สกอตแลนด์ฝ่ายผู้หญิงก็ให้ของขวัญผู้ชายเป็นมีดเงินที่ใช้เปิดซองจดหมายตกกลางคืนพวกเขาก็ถูกตัวอะไรบางอย่างบุกเข้ามาโจมตีฝ่ายหญิงถูกฆ่าส่วนฝ่ายชายก็หยิบมีดเงินมาติดมือก่อนถูกจับตัวไปเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน2 ชั่วโมงก่อนหน้าที่ตอนเหนือของเวลส์พลทหารคูเปอร์ได้ลงสอบภาคสนามเพื่อเข้าร่วมทำงานในหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางอากาศหรือว่า SAS เขามีคะแนนอันดับหนึ่งเป็นของฉันแต่ว่าก็พลาดท่าโดนผู้กองไรอันตีหัวผู้กองสั่งให้เขานั้นทำแบบทดสอบสุดท้ายก็คือการล่าสุนัขทหารคูเปอร์ปฏิเสธเพราะคำสั่งนั้นไม่สมเหตุสมผลเลยผู้กองไรอันก็เลยสั่งปลดคูเปอร์จากทีม SAS และก็ยิงหมาตายต่อมาคูเปอร์ก็กลับมาทำงานในสกอตแลนด์บ้านเกิดหน่วยของเขามีทหาร6นายประกอบไปด้วยจ่าสิบเอกวิล คูเปอร์ โจ สปูน เทอร์รี่ และก็บรูซ4 เดือนต่อมาพวกเขาก็รับคำสั่งให้เข้าไปในป่าเพื่อจะฝึกซ้อมกับหน่วย SAS โดยที่ไม่รู้เลยว่าหน่วย SAS ได้รับคำสั่งมาทำภารกิจบางอย่างหลังถูกเฮลิคอปเตอร์นำมาปล่อยในป่าโจรในกระบวนที่ถูกบังคับให้มาฝึกซ้อมในวันนี้ทำให้พลาดการดูแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญจ่าเลยบอกว่ากูอยากกลับไปนอนดูบอลอยู่บ้านแต่ว่าอาชีพทหารก็แบบนี้แหละก็คือต้องฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาการจ่าก็เลยชี้แจงภารกิจคร่าวๆว่าถึงจะใช้กระสุนเปล่าฝึกเราก็ต้องจู่โจมใส่ทีม SAS แบบไม่ยั้งในฐานะคู่ซ้อมรบต่อมาจ่าก็ถอดนาฬิกาของเขาให้กับสปูนที่ลืมใส่นาฬิกามาจ่าเข้ามาคุยกับคูเปอร์ที่มีหน้าที่ดูแผนที่และก็วางแผนเนื่องจากเขารู้จักแผนยุทธศาสตร์ของทีม SAS มากที่สุดจ่าน่ะเอ็นดูเขาเหมือนกับน้องชายหรือว่าลูกชายคนหนึ่งขณะที่กำลังนั่งพักกินข้าวคูเปอร์เนี่ยก็เล่าเรื่องผู้คนหายตัวไปอย่างลึกลับในป่าแห่งนี้ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนคู่รักคู่หนึ่งก็หายไปต่อมาตำรวจก็มาเจอซากศพในเต็นท์และก็พาดหัวข่าวว่าเป็นฝีมือของอสุรกายชาวบ้านบางส่วนคิดว่าคงจะเป็นฝีมือของคนบ้าคลั่งที่หลุดมาจากโรงพยาบาลบ้าส่วนใหญ่คนที่หายไปเนี่ยไม่มีใครเจอร่องรอยเพื่อนๆในหน่วยเนี่ยก็เลยคิดว่าคูเปอร์ดูหนังเยอะเกินไปหน่อยและก็มาโม้ให้ฟังตกกลางคืนขณะพักผ่อนและก็พูดคุยกันเรื่องความกลัวคูเปอร์ก็บอกว่าเขากลัวแมงมุมและก็ผู้หญิงไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงแต่เขาน่ะเจอประสบการณ์แย่ๆกับผู้หญิงมาตลอดจาเนี่ยก็เล่าว่าเขาเคยไปรบที่อิรักและก็กลัวการที่ต้องมาเก็บกู้ซากของเพื่อนร่วมทีม ขณะที่กำลังนั่งคุยกันร่างร่างหนึ่งที่มีรอยเหมือนกับถูกสัตว์ร้ายกัดนะก็ถูกโยนเข้ามากลางวงดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในหน่วย SAS บรูซก็เลยคิดว่าควรจะวิทยุแจ้งศูนย์แต่ว่าจ่าเนี่ยก็แย้งว่าจะไม่โทรแจ้งเพียงเพราะว่าลูกน้องกลัวศพจ่าขอให้ทุกคนน่ะตั้งการ์ดอยู่ที่แคมป์และก็รอจนถึงพรุ่งนี้เช้าเพื่อจะประเมินสถานการณ์และก็จัดเวรยามเฝ้าผลัดกันอีกฝั่งหนึ่งผู้กองไรอันที่ลูกทีมถูกฆ่าตายหมดก็ถูกตัวอะไรบางอย่างเข้ามาโจมตีรุ่งเช้าบรูซก็ยังคงให้จ่าวิทยุแจ้งศูนย์แต่ว่าจ่าเนี่ยก็ลังเลและก็อยากรู้ก่อนว่าพวกมันคือตัวอะไรกันแน่พวกเขาตามรอยชิ้นเนื้อไปและก็สันนิษฐานว่าพลทหารไม่น่าตายด้วยวิธีธรรมชาติตกเย็นพวกเขาก็มองเห็นพลุขอความช่วยเหลือลอยขึ้นฟ้าก็เลยมุ่งหน้าไปยังจุดนั้นและพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับแคมป์ของหน่วย SAS ที่มีแต่เลือดและก็ชิ้นเนื้อของมนุษย์กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดจาก็เลยบอกให้ลูกทีมหาอาวุธเท่าที่มีเพื่อเตรียมพร้อมไว้อาวุธปืนของทีม SAS นั้นไม่ได้ถูกใช้งานราวกับพวกเขาถูกโจมตีแบบสายฟ้าแลบจาก็เลยบอกให้บรูซในวิทยุแจ้งศูนย์ก่อนผู้กองไรอันที่ซ่อนตัวอยู่จะใช้ปืนมาขู่ห้ามไว้คูเปอร์เนี่ยก็เลยเข้ามาดูอาการและก็บอกทีมว่าผู้กองมาจากทีม SAS สภาพของผู้กองนั้นมีรอยกรีดที่อกเหมือนกับถูกสัตว์ตัวใหญ่ตะปบบรูซก็เลยวิทยุเรียกฉุกเฉินแต่ดูเหมือนว่าสัญญาณจะขาดหายผู้กองเนี่ยก็เลยขอร้องให้ทหารพาเขาไปจากที่นี่ก่อนที่ตัวการจะย้อนกลับมามันฆ่าทหารในทีมของเขาตายไปต่อหน้าต่อตาทั้งหมดแต่ทีมของจ่าก็คิดว่าผู้กองน่ะเสียเลือดจนช็อกและก็พูดจาเพ้อเจ้อวิทยุอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยก็โดนน้ำเลือดน้ำหนองจนไม่สามารถจะใช้การได้แต่ภายในเครื่องเนี่ยมีตัวส่งสัญญาณที่บ่งชี้ไว้ว่าทีม SAS นั้นแอบฟังทีมของจ่าคุยกันแต่ว่าจ่าเนี่ยก็ไม่เอะใจเพราะคิดว่าทีม SAS นั้นคงไม่อยากจะให้ทีมของเราเนี่ยฝึกชนะจ่าบอกให้ลูกน้องเปลี่ยนกระสุนเปล่าเป็นกระสุนจริงและก็ยกเลิกภารกิจแรกเปลี่ยนเป็นภารกิจเอาตัวรอดผู้กองเนี่ยก็เตือนว่าถึงใช้กระสุนจริงมันเนี่ยก็ไม่ตายถ้าอยากจะให้เรื่องจบลงน่ะต้องเพ่นหนีลูกเดียวจาก็เลยบอกให้เขาหุบปากอย่าทำให้ลูกทีมของเขาน่ะกลัวพวกเขาได้ยินเสียงเห่าหอนดังไม่ไกลนักก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่นก่อนที่จ่าจะสั่งให้บรูซน่ะมุ่งหน้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนที่บรูซจะถูกตัวอะไรไล่ตามและเขาก็วิ่งชนเข้ากับกิ่งไม้จนถูกกิ่งไม้เสียบจากนั้นสัตว์ประหลาดก็เข้ามาโจมตีเขาทางฝั่งของจ่าคูเปอร์ในกรณีตัวประหลาดไปเจอกับศพบรูซก่อนที่เขาจะถูกตะปบจนท้องไส้ทะลักต่อมาคูเปอร์ก็มาดูอาการและก็คุ้มกันจ่าก่อนฉีดยาแก้ปวดและก็ยัดไส้เข้าที่เดิมทีมทหารกลับมารวมตัวกันและก็ยิงป้องกันตัวเองจากสัตว์ประหลาดก่อนจะมองเห็นรถจิ๊บคันหนึ่งที่ขับผ่านเข้ามาทหารคนหนึ่งเนี่ยก็เลยไปขวางรถไว้ก่อนที่เมแกนหญิงสาวเจ้าของรถจะขอให้พวกเขาน่ะรีบขึ้นมากับเธอก่อนที่แขนของสัตว์ประหลาดนั้นจะทะลุหลังคารถพวกเขาน่ะก็เลยนั่งหันแขนมันทำให้มันหนีไปพอสอบถามทหารแล้วก็รู้ว่าพวกเขาถูกสัตว์ประหลาดที่มีเขี้ยวน่ะโจมตีเมแกนก็ดูจะไม่แปลกใจสักเท่าไหร่เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงปืนดังตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เลยมาสำรวจดูเพราะรู้ว่าต้องมีคนติดอยู่ในป่าแน่นอนเมแกนบอกว่าในป่าแห่งนี้มีบ้านไร่อยู่หลังเดียวเธอรู้จักเจ้าของบ้านและพวกเขาน่ะก็ใจดีมากเธอจะพาพวกเขาน่ะแวะไปที่นั่นก่อนเพื่อทำแผลพอมาถึงบ้านไร่ก็ปรากฏว่าบ้านนี้เงียบมากไม่มีคนตอบพลทหารก็เลยถือวิสาสะเข้าไปสำรวจและก็พบว่า ยังมีอาหารตั้งอยู่บนเตาเหมือนกับกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ ก่อนที่คูเปอร์จะมาเจอเข้ากับเจ้าแซมหมาเจ้าของบ้านที่ซ่อนตัวหนีอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นว่าบ้านปลอดภัย พวกเขาก็ตัดสินใจปักหลักค้างคืนที่นี่ พวกทหารนำอาหารของเจ้าของบ้านมากิน ซึ่งแมแกนก็คิดว่าเสียมารยาท พวกเขาเลยแย้งขึ้นมาว่าหิวมากจนหมดแรงและก็ทนไม่ไหว ในบ้านไร่หลังนี้นะไม่มีโทรศัพท์เลย ขณะที่พวกทหารนะกำลังทำแผลให้กับจ่า เมแกนก็บอกว่าเมืองที่ใกล้ที่สุดก็คือฟอร์ตวิลเลียม แต่ว่าต้องขับย้อนไปทางเดิมและก็ใช้เวลาเดินทางอย่างน้อย4 ชั่วโมง คูเปอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าต้องพาจ่าไปที่นั่นด่วน เพราะว่าถ้ายังรอยังไงจ่าก็ไม่รอด ก่อนที่พวกเขาจะไปสำรวจดูรถจิ๊ปแล้วก็พบว่าเครื่องรถน่ะพังแล้วก็ใช้การไม่ได้เหมือนกับถูกอะไรบางอย่างขย่ำคูเปอร์เนี่ยก็เลยยิงใส่รถทำให้รถระเบิด ก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาในบ้าน เมแกนเนี่ยก็เลยโมโหที่พวกทหารระเบิดรถของเธอ อยู่ๆเสียงประหลาดก็ดังมาจากข้างนอก และก็มีตัวอะไรบางอย่างพยายามจะพังเข้ามาในบ้าน พวกเขาเนี่ยก็ดันประตูไว้ เจ้าแซมเนี่ยก็ดึงผ้าพันแผลของจ่าคูเปอร์หลุด ทางฝั่งคูเปอร์เนี่ยก็ยิงกราดด้านนอกผ่านช่องประตู ก่อนที่เขาจะล็อกกลอนได้สำเร็จ ทางฝั่งของเทอรี่ที่เห็นไส้ของจ่านั้นไหล ก็รู้สึกคลื่นไส้ และก็อ้วกแตกใส่ผู้กองไรอันทำให้ไรอันน่ะโมโหมากและก็เดินหนีขึ้นบ้านไป คูเปอร์เนี่ยก็เลยขอให้เทอรี่ไปหาหม้อหรือว่ากระทะมาต้มน้ำไว้ ต่อมาเมแกนก็ถามกับคูเปอร์ว่าพวกทหารมาทำอะไรที่นี่ คูเปอร์เนี่ยก็เลยบอกว่าได้รับคำสั่งให้มาฝึกซ้อม ซึ่งเมแกนเนี่ยก็ผิดหวังอย่างมากเพราะเธอคิดว่าเป็นภารกิจช่วยชาวบ้าน คูเปอร์ก็เลยคิดจะใช้บ้านหลังนี้ตั้งหลัก เมแกนเนี่ยก็เลยเตือนว่าพวกที่เราเผชิญหน้าเนี่ยไม่ใช่ศัตรูธรรมดา มันไม่ใช่หมาป่าหรือว่ามนุษย์ แต่มันคือบางสิ่งบางอย่างที่ก้ำกึ่ง คูเปอร์เนี่ยก็ถามว่ามนุษย์หมาป่างั้นสินะ ถึงผมน่ะจะบ้าแต่ผมก็ไม่ได้เพี้ยนที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้หรอก เมแกนเลยบอกว่าเธอรู้วิธีฆ่าพวกมนุษย์หมาป่าพอจ่าดูอาการไม่ดี พวกเขาก็ช่วยกันพยุงจ่าขึ้นไปพัก และก็ทำแผลเพิ่มเติมที่ชั้นบน ต่อมาพวกทหารเนี่ยก็เจออาวุธในบ้านบางส่วนที่เป็นเครื่องเงินและก็ของมีคม ทางฝั่งของห้องนอนชั้นบน คูเปอร์เนี่ยก็นำกาวตราช้างมา เพื่อจะปิดแผลกับจ่าชั่วคราว และตอนนี้จ่าเวลเนี่ยก็เริ่มเพ้อแล้วว่าคูเปอร์เนี่ยเป็นคนดี ถ้าผมมีน้องสาวผมอยากให้มันน่ะแต่งกับน้องผม พอจ่าน่ะเปลี่ยนจากเพ้อเป็นดิ้นอาละวาด คูเปอร์ก็ชกจ่าจนสลบไป ขณะที่กำลังทำแผลให้จ่าต่อ คูเปอร์เนี่ยก็ถามเมแกนว่าคุณอยู่แถวนี้มานานกี่ปีแล้ว เมแกนก็บอกว่า 2 ปีแล้ว เธอมาที่นี่เพื่อส่องดูพฤติกรรมของสัตว์ และก็เป็นนักสัตววิทยา เธอเคยได้ยินเรื่องของมนุษย์หมาป่ามาก่อน แต่ว่าเธอก็ไม่เชื่อจนกระทั่งได้มาเจอด้วยตัวเอง ตอนที่เธอน่ะเพิ่งจบใหม่ๆ ถ้ามีใครพูดถึงเรื่องมนุษย์หมาป่าให้เธอฟังแล้วก็ เธอก็จะหัวเราะกลิ้งเหมือนกัน คูเปอร์ลงไปข้างล่างแล้วก็บอกแผนกับเพื่อนร่วมทีม ก่อนจะให้เมแกนเล่าว่าพวกเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับตัวอะไร เมแกนเนี่ยก็เล่าว่าเธอศึกษาพฤติกรรมของพวกมนุษย์หมาป่ามา1 ปีเต็ม พวกนี้มันจะออกล่าเป็นทีมในคืนพระจันทร์เต็มดวง เรื่องกระสุนเงินที่ใช้ปราบเธอก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่ว่าต้องลองดู เมแกนบอกว่าบ้านไร่หลังนี้เป็นของครอบครัวยูอัตเป็นครอบครัวที่มีเชื้อสายเคลติกที่อาศัยอยู่บนเขาลูกนี้มาหลายศตวรรษ ต่อมาคูเปอร์เนี่ยก็ไปคุยกับผู้กองไรอันที่อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตามจากตอนแรกที่เจอในแคมป์เขาดูแผลบนอกของผู้กอง แต่ผู้กองเนี่ยก็ยังคงปฏิเสธและก็ขู่จะยิง พวกพลทหารก็ช่วยกันปัดปืนแล้วก็รวบตัวเขาไว้ก่อนจะแหวกอกดู และก็พบว่าแผลนั้นเริ่มสมานเกือบจะกลายเป็นปกติแล้ว คูเปอร์ก็เลยสั่งให้เพื่อนๆมัดผู้กองไรอันไว้ อยู่ๆไฟในบ้านก็เกิดขัดข้องเหมือนกับเครื่องปั่นไฟน่ะเสีย เมแกนเลยบอกว่าพวกมนุษย์หมาป่านั้นมันมองชัดในเวลากลางคืน และก็ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้า พวกทหารก็มองมนุษย์หมาป่าวิ่งเพ่นพ่านด้านนอกก็เลยตั้งการ์ดรอ คูเปอร์เนี่ยก็เลยบอกให้เมแกนดูแลหมา แล้วก็จับตาดูผู้กองไรอันไว้อย่าให้แกตุกติก พวกมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็เริ่มพังประตูหน้าต่างเข้ามาในบ้านเหล่าทหารเนี่ยก็ตั้งการ์ดและก็ยิงรัวใส่มัน ทั้งใช้น้ำร้อนสาดและก็ปาระเบิด ทั้งฝั่งของโจรเนี่ยก็ถูกขย้ำคอแล้วก็ร้องให้คูเปอร์ช่วย คูเปอร์ก็เลยเข้าไปแตะแขนมนุษย์หมาป่าตัวนั้นเพื่อจะให้เพื่อนรอด ก่อนได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากด้านบน ก็เลยตามไปคุ้มครองจ่าเขายิงมนุษย์หมาป่าที่บุกเข้ามาในห้อง เมื่อเสียท่าทำปืนหล่นใต้เตียง คูเปอร์เนี่ยก็ร้องบอกจ่าก่อนใช้แสงแฟลชจากโทรศัพท์ยิงใส่มนุษย์หมาป่าเพื่อจะยื้อเวลาไว้ พอจ่าเนี่ยฟื้นขึ้นมาช่วยพวกเขาก็สามารถไล่มันได้สำเร็จพวกมนุษย์หมาป่าเนี่ยยอมสงบ แต่มันก็ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่รอบบ้าน ทางฝั่งเทอรี่เนี่ยก็ย่ามใจ ก่อนถูกพวกมันน่ะดึงตัวออกไปจ่าก็เลยขอให้คูเปอร์เนี่ยช่วยดูแลลูกทีมที่เหลือ ก่อนจะมองดูภาพหญิงคนรักที่พกมา พอคูเปอร์ลงไปข้างล่างเมแกนก็บอกว่า ตอนนี้มนุษย์หมาป่าน่ะเอาตัวเทอรี่ไปแล้ว ต่อมาคูเปอร์เนี่ยก็ตามไปช่วยเพื่อน แต่ผู้กองไรอันก็บอกให้เขาลืมหมอนั่นไปซะ ถ้าถูกพาตัวไปอย่างนั้นแล้วก็ยังไงก็ตายสถานเดียว ต่อมาเมแกนก็บอกว่าต้องรอให้ถึงสว่างก่อน ถึงจะไปขอความช่วยเหลือได้เหลือเวลาอีก6 ชั่วโมงกว่าจะถึงรุ่งเช้า ตอนนี้กระสุนของพวกเขานะเริ่มร่อยหรอแล้ว ผู้กองนั้นไม่หวังจะมีคนรอด แต่คูเปอร์นั้นก็ไม่เห็นด้วย ยังไงน่ะก็ต้องรอดเพราะว่าเขาไม่ใช่คนปอดแหก เมื่อคูเปอร์เริ่มสงสัยผู้กองไรอันว่าจะต้องรู้อะไรมากกว่านี้อย่างแน่นอน เมแกนเลยบอกว่าเธอน่ะเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานในทีมของผู้กอง และนี่ไม่ใช่ภารกิจเข้าป่าครั้งแรกของหน่วย SAS ก่อนที่คูเปอร์เนี่ยจะให้ปืนสั้นไว้กับเมแกนป้องกันตัว ต่อมาเมแกนเนี่ยก็ส่องดูด้านนอกก่อนจะจำได้ว่าครอบครัวนี้มีรถแลนด์โรเวอร์เนี่ยเก็บไว้ในโรงนา แต่ว่าเธอก็ไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ไหน โจเนี่ยก็เลยอาสาจะไปสตาร์ทรถให้เพราะเมื่อก่อนเขาเคยขโมยรถ อีกอย่างเขาไม่อยากอยู่ใกล้กับผู้กองไรอันด้วย ต่อมาพวกเขาเนี่ยก็ไปรวมตัวที่ชั้นบน และก็ให้สปูนปีนออกทางหน้าต่างไปเพื่อจะล่อเหยื่อ สปูนจุดพลุล่อมนุษย์หมาป่าได้สำเร็จ เมแกนก็เลยเตือนให้เขาเนเพนโจก็เลยใช้โอกาสนั้นวิ่งไปที่โรงนา ต่อมาสปูนเนี่ยก็ปีนกลับเข้ามาในบ้านก่อนมนุษย์หมาป่าจะตามมาดึงเชือกที่ผูกติดกับเขา พวกเขาก็เลยใช้แสงแฟลชนะไล่มนุษย์หมาป่า และก็ตัดเชือกให้สปูนได้สำเร็จ ที่โรงนาโจนะก็ต่อสายตรงสตาร์ทรถได้สำเร็จ ก่อนที่ไฟหน้าจะสว่างทำให้เทอรี่ถูกมนุษย์หมาป่าขย้ำกินต่อหน้า ต่อมาโจก็ขับรถถอยหลังทะลุโรงนา ก่อนที่มนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งที่แอบขึ้นรถมาน่ะจะมาโจมตีเขา เมื่อไปดูที่รถพวกทหารเนี่ยก็เจอกับศพของโจทำให้พวกเขาน่ะพังงาดเสียหลัก ก่อนที่เมแกนจะรัวปืนฆ่ามนุษย์หมาป่าในรถจนตาย ถึงเวลาตี 3กว่ารถแลนด์โรเวอร์ของชาวไร่ก็ถูกตัดสายจนเกือบพัง และร่างกายของโจรก็หายไปไม่เหลือซาก ทางฝั่งของสปูนก็ด่าผู้กองไรอันที่ทำให้หน่วยของเขาต้องมาฝึกรบบ้าๆนี่ทำให้โจเพื่อนของเขาน่ะพลาดนัดดูบอลสำคัญแล้วก็ต้องมาตายด้วย คูเปอร์ก็ด่าผู้กองไรอันว่าอย่ามาพูดเปลี่ยนประเด็น แล้วก็ให้ตอบคำถามมาตรงๆ ผู้กองน่ะก็ยอมเฉลยว่าทีม SAS นั้นมีภารกิจต้องมาจับมนุษย์หมาป่าตัวเป็นๆเพื่อนำไปทดลองเป็นอาวุธทางการทหาร ส่วนหน่วยคูเปอร์นั้นก็ได้รับคำสั่งให้มาฝึกซ้อม แต่ว่าที่แท้จริงแล้วนะก็ถูกใช้เป็นแค่เหยื่อล่อ คูเปอร์เนี่ยก็เลยคิดจะเฉือนคอผู้กองทิ้ง แต่ว่าเขาเนี่ยก็เลยจะไม่ทำเพราะรู้สึกว่าตัวเขาน่ะเสียรู้ผู้กองตั้งแต่แผนยุทธศาสตร์แล้ว จาเวลเนี่ยก็เลยเข้าไปสู้กับผู้กอง เมื่อผู้กองหลุดพ้นจากพันธนาการ สีตาของเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกับกำลังจะกลายร่าง พวกทหารเนี่ยก็เลยพากันรุมผู้กอง ก่อนที่เขาจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเต็มตัวและก็หลบหนีไป ทางฝั่งของจาเวลเนี่ยก็ตั้งทฤษฎีว่าถ้ามนุษย์หมาป่ามันกลายร่างจากคนที่ถูกทำร้าย ครอบครัวของเจ้าของบ้านไร่ก็คงจะไม่รอด หรือไม่ก็เป็นพวกเดียวกับมัน และการที่พวกเราบุกมาถึงรังนี่ก็ทำให้พวกมันน่ะโกรธ คูเปอร์เนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็ต้องฆ่าพวกมันให้เรียบ และก็ขอให้ทุกคนน่ะรวบรวมเครื่องเงินในบ้านทั้งหมดมากองรวมกัน เมแกนเนี่ยก็เลยสงสัยว่ามนุษย์หมาป่าพวกไหนกัน ที่มีเครื่องเงินสะสมไว้ในบ้าน หลังฟังข้อมูลจากเมแกนก็ทำให้ได้รู้ว่าพวกมนุษย์หมาป่าทำงานเป็นกลุ่ม และก็ชอบรวมตัวกันในสถานที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัยและก็อบอุ่น พวกเขาเนี่ยก็เลยเตรียมถังแก๊สมาเพื่อจะระเบิดโรงนาทิ้ง เพราะคิดว่าเป็นรังของพวกมัน สปูนก็บอกคูเปอร์ว่าเขาสงสัยว่าจ่าอาจจะกลายร่าง คูเปอร์เนี่ยก็เลยไปคุยกับจ่าซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จ่าก็เลยบอกว่ารู้สึกดีมาก อัศจรรย์ยังบอกไม่ถูก เขาก็เลยขอให้คูเปอร์เนี่ยระวังตัวไว้ ก่อนจะเปิดท้องให้กับเขาดู และก็พบว่าตอนนี้แผลมันสมานตัวแล้ว จาก็เลยขอร้องคูเปอร์ว่าไม่ต้องมาคุ้มกันเขาหรอก ปล่อยให้เขาดูแลตัวเองหากถึงเวลานั้น หลังจากขับรถพร้อมกับถังแก๊สเข้าไปในโรงนา พวกทหารก็สามารถระเบิดโรงนาได้สำเร็จ พอกลับเข้ามาในบ้าน เมแกนก็เฉลยว่ายังไงพวกเขาก็ต้องตาย และก็ไม่มีทางรอด ตอนนี้เราไม่เหลือรถออกไปจากที่นี่แล้ว และพวกมันก็ไม่ได้หลบอยู่ในโรงนา คูเปอร์เนี่ยก็ถามเมแกนว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมนุษย์หมาป่าใช่ไหม ที่ไม่มีคุณอยู่ในรูปก็เพราะว่าคุณเป็นคนถ่าย เมแกนเนี่ยก็เลยเฉลยว่าเธอได้ปลดล็อกประตูให้กับครอบครัวของเธอเนี่ยเข้ามาแล้ว พอเธอเริ่มกลายร่าง จาเวลเนี่ยก็ยิงใส่หัวเธอทันที ก่อนที่จากับคูเปอร์นั้นจะหนีไปตั้งหลักชั้นบน ส่วนสปูนที่ติดในห้องครัวเนี่ยก็ถูกมนุษย์หมาป่าฆ่าตายแล้วก็รุมกิน คูเปอร์กับจาก็มาหลบพวกนั้นในตู้เสื้อผ้า ก่อนจะมาเจอกับซากกระดูกคนในตู้ ต่อมาพวกเขาก็หล่นไปที่ครัวชั้นล่าง และก็พบว่าสปูนน่ะตายแล้ว เหลือเพียงแค่นาฬิกาที่จ่าน่ะให้ยืมไว้ จาก็เลยขอให้คูเปอร์ไปซ่อนตัวในห้องเก็บของใต้ดิน ก่อนตัดสายแก๊สและก็ใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อล่อ เพื่อจะให้พวกนั้นน่ะเข้ามา และเขาก็จุดไฟเผาระเบิดบ้าน ทางฝั่งห้องใต้ดินคูเปอร์ก็รู้สึกตกใจ เมื่อเห็นเหยื่อของครอบครัววิปริตถูกแขวนเก็บไว้เป็นเนื้อแห้ง ผู้กองไรอันในร่างมนุษย์หมาป่าก็ตามเข้ามาจะฆ่าคูเปอร์ แต่ว่าเจ้าแซมหมาเลี้ยงเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยล่อผู้กองไรอันไว้ คูเปอร์เนี่ยก็เลยหยิบมีดเงินของเหยื่อรายแรกตอนต้นเรื่องเนี่ยขึ้นมา และก็แทงไปที่เขาพร้อมกับใช้ปืนระเบิดหัว ถึงรุ่งเช้าคนที่รอดชีวิตในเหตุการณ์นี้ก็มีแค่คูเปอร์กับเจ้าแซม เรื่องของหน่วยทหารของคูเปอร์ที่ถูกมนุษย์หมาป่ากินจนเรียบเนี่ยกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นข่าวรองการแข่งขันฟุตบอลประวัติศาสตร์พร้อมกับภาพในกล้องที่ใช้แฟลชถ่ายเพื่อไล่พวกมนุษย์หมาป่านั้น ก็ถูกนำไปเผยแพร่ในที่สุด และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวนะครับผมบอกว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำมาได้ดีมากๆ มีความสยอง มันสะใจ โหด และก็ยังมีมุกฮาเนี่ยเติมเต็มเข้ามาด้วย ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเลือดเป็นเลือด ไส้เป็นไส้ ส่วนการต่อสู้ของกลุ่มพระเอกและก็มนุษย์หมาป่านั้นก็สนุกมากๆนะครับ มีการวางแผนต่อสู้โดยใช้สมองตอบโต้กันไปกันมา ซึ่งหนังนะก็ทำมาได้ดี ยิ่งตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็ยิ่งลุ้นและก็กดดันพอสมควร ว่าพระเอกของเราจะสามารถจัดการกับฝูงหมาป่าด้วยวิธีไหน เป็นหนังแนวแอคชั่น horror thriller ที่สนุกมากๆเลย และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.8 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 81%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ